ไก่กับไข่อะไรจะแพงก่อนกัน ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้หมูแซงหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็เลยบอกว่าแนวทางในการแก้ปัญหาตอนนี้คือจะของบกลางมาช่วยแก้ไขปัญหาหมูแพง ส่วนเรื่องราคาไข่ไก่ที่กิ๊บเล่าไปเมื่อวานว่าทางผู้ผลิตขอปรับราคาขึ้น กระทรวงพาณิชย์บอกว่ายังก่อนห้ามแล้วอย่าเพิ่งปรับขึ้นนะคะ ถ้ามีเหตุจำเป็นจะต้องปรับขึ้น ขอให้แจ้งเป็นรายกรณีค่ะ มาดูเรื่องไข่ไก่กันก่อนนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ อย่างนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกว่าขณะนี้ยังไม่อนุญาตย้ำนะคะ ไม่อนุญาตให้มีการขึ้นหรือปรับขึ้นราคาไข่ไก่ รวมถึงเนื้อไก่ด้วย หลังจากที่ผู้ผลิตประกาศทยอยปรับขึ้นราคาไปแล้ว กรณีที่มีการพบว่าเจ้าไหนรายไหนฉกฉวยขึ้นราคา จะมีการดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ แต่มีแต่นิดนึงว่าถ้ามีความจำเป็นต้องขึ้นราคาสินค้า รายการใดรายการหนึ่ง ให้ทำเรื่องเป็นกรณีมาที่กระทรวงพาณิชย์ เพื่อพิสูจน์เป็นกรณีไปว่ามีความจำเป็นจริงหรือไม่ เพื่อไม่ให้กระทบต่อเกษตรกรรายย่อย จากการกดราคาทางนโยบาย แล้วก็ป้องกันไม่ให้สินค้าขาดตลาดด้วย เบื้องต้นก็มอบหมายให้กรมการค้าภายในไปติดตาม สถานการณ์เรื่องราคาเนื้อไก่แล้วก็ไข่ไก่ด้วยค่ะ ส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาหมูแพง นายจุรินทร์ก็ย้ำว่าตอนนี้มีโครงการพาณิชย์ลดราคาอยู่กำหนดราคาเนื้อหมูแดงไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มีทั้งหมด หกร้อย จุดนะคะ แล้วก็เตรียมของงบกลาง เร่งมาชดเชยราคาในโครงการที่ตรึงไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมด้วย และก็ช่วยอุดหนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อย ให้มีกำลังใจคือกลัวว่าจะถอดใจเลิกเลี้ยงหมูไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เกิดภาวะหมูขาดแคลนในอนาคตด้วย แล้วก็วันนี้แหละจะชี้แจงด้วยวาจาให้นายกรัฐมนตรีทราบในเบื้องต้น ส่วนข้อเสนอการนำเข้าเนื้อหมูจากต่างประเทศ ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะว่ามีทั้งเรื่องโรคที่มากับหมู สุขอนามัย รวมถึงข้อกดดันทางการค้าอื่นๆด้วยค่ะ